อึ้งเลยน้าค่อมเซอร์ไพรส์วันเกิดเมีย ลูกชายเปิดรถตกใจเงินก้อนโต ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อไม่ให้ขับรถคันนี้ ลูกชายเล่าเหตุการณ์ทั้งเซอร์ไพรส์ทั้งฮา ลูกสาวอย่างไอซ์ ณพัชรินทร์และแบงค์ อธิกิตติ์ลูกเขยนะครับพาแม่เอ๋ไปทำบุญงานวันเกิด อายุครบ ห้าสิบ กว่าหน่อยๆ พร้อมครอบครัวทั้งน้องชาย ลูกๆและหลานอบอุ่นในวันที่น้าค่อมไม่อยู่ ก่อนที่แม่เอ๋นั้นจะกลับบ้านมาทำชาบูให้ลูกๆและน้าค่อมกิน เพราะสามีบอกว่าอยากกินชาบูน้ำดำบ่นมาตลอดตอนที่อยู่โรงพยาบาล สามีชอบมาก เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรด ตอนอยู่โรงพยาบาลน้าค่อมบอกอยากกินมาก พร้อมทั้งแกะกล่องรูปวาดที่แฟนๆนั้นส่งมาให้สวยมากๆ โดยลูกๆต่างอวยพรวันเกิดให้คุณแม่ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สภาพจิตใจให้ดีขึ้น มีความสุขมากๆ ลูกหลานที่มีทั้งหมดจะอยู่กับแม่เอ๋ตลอดไป ส่วนที่ทำเอาตกใจไปตามๆกันนะครับ เหมือนน้าค่อมจะทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้แม่เอ๋ภรรยา แม้ตัวเองจะเสียชีวิตไปแล้ว โดยเอลูกชายน้าค่อมนะครับเล่าว่าแม่มาบอกให้เปิดใต้เบาะรถพ่อให้ดูหน่อยเผื่อมีอะไร พอค้นไปค้นมาเฮ้ย เจอซองสีน้ำตาล มีเงินอยู่ สองแสน บาท คิดดูมอเตอร์ไซค์ก็ยังเอาไว้ สมกับฉายานักซ่อนเงินเมียในตำนานจริงๆ เอลูกชายน้าค่อมนะครับบอกว่าเจอเงินใต้เบาะมอเตอร์ไซค์พ่อจริงๆ เอก็ยังงงเลย แม่บอกเจออะตกใจ แม่ก็นึกไงไม่รู้บอกให้เปิดรถมอเตอร์ไซค์พ่อให้ดูหน่อยเผื่อมีของสำคัญอะไร ก็เลยเจอ อันนี้จริงๆไม่มุก เจอเมื่อไม่กี่วันของจริง พร้อมกับงานนี้ครับได้พาไปดูรถพ่อค่อม ที่พ่อค่อมคุมไว้เป็นอย่างดีไม่มีเลอะ แถมแต่งรถสวยมาก เปิดเบาะมาก็เจอเลยโหดมาก ลูกชายน้าค่อมนั้นถึงกับบ่นว่า ถึงว่ายืมรถหน่อยไม่ให้ขับ คือเขาจะใช้เวลาไปทำงานที่รถติดจริงๆ ก็จะเอามอเตอร์ไซค์คันนี้ไป ถึงว่าพ่อทำไมหวงจังรถคันนี้ ตอนนี้ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อไม่ให้ขับ ลูกชายนั้นเล่าเหตุการณ์ทั้งเซอร์ไพรส์ทั้งฮา ต้องบอกว่าตัวนั้นจากไป แต่ก็ยังคงสร้างรอยยิ้มสร้างความฮาให้กับครอบครัวได้เหมือนเดิม เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ